ก็เป็นเด็กปั้นอีกคนหนึ่งของคุณแดงสุรางนะครับพอได้ทราบว่าคุณแดงถูกปลดเนี่ยสาวกุญแจซอลป่านทองก็ยอมรับว่าช็อกเหมือนกันนะครับและแม้ว่าคุณแดงจะไม่อยู่ช่อง7แล้วแต่เธอก็ยืนยันครับว่าจะยังรักและอยู่ช่อง7เหมือนเดิมครับ
ก็ตกใจค่ะเพราะว่า หนูก็แบบเหมือนผูกพันกับท่านสุรางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกท่านสุราง <laughs> ค่ะก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าเนี่ยเพราะว่าแบบ บอกไม่ถูกอะพี่ก็แบบตกใจก็แบบทำอะไรก็แบบนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นอย่างนี้ก็เศร้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงแล้วท่านก็อยู่ในใจเสมอหนูก็ได้แต่ว่าตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อท่านจะได้แบบ ดีใจอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ทำอะไรให้ท่านได้นะก็ตั้งใจทำงานมันผูกพันนะคะไม่ใช่ว่า ด้วยเรื่องอะไรคือแบบเหมือนช่อง7เนี่ยก็แบบเหมือนครอบครัวเดียวกันดีใจมากๆที่หนูชาติหนึ่งหนูได้มาเซ็นสัญญาช่อง7หนูก็ดีใจมากๆเพราะว่าก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสหนูรักช่อง7อ่ะหนูก็หนูรักช่อง7ค่ะยังไงแล้วก็ ยังไงถึงท่านจะไม่อยู่ตรงนี้แต่หนูว่าตัวท่านใจท่านก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะท่านรักที่นี่ค่ะ
เชื่อแล้วนะคะว่ารักช่อง 7 จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เธอขอทำงานให้เต็มที่อย่างที่คุณแดงไว้วางใจค่ะ